มาดูราคาของไข่ไก่กันบ้างนะคะล่าสุดมีการปรับราคาขึ้นทุกพื้นที่เลยผู้บริโภคก็ออกมาวอนรัฐให้เข้ามาควบคุมราคานะคะส่วนผู้ประกอบการร้านค้าก็มองว่าเป็นเรื่องปกติเพราะตอนนี้อากาศแปรปรวนทำให้ไก่นั้นออกไข่น้อยลงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เช่นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไข่ไก่นั้นขยับราคาขึ้นเฉลี่ยฟองละ50 สตางค์โดยเฉพาะไข่ไก่เบอร์0จำหน่าย10 ฟองตกอยู่ที่ราคาฟองละ5 บาท 50 สตางค์ไข่ไก่เบอร์1จำหน่าย10 ฟองตกอยู่ที่ฟองละ5 บาทนะคะหรือว่าขายปลีกขณะนี้ไข่ไก่ก็อยู่ที่ฟองละ 6-7 บาททำให้ร้านอาหารที่จำหน่ายไข่ดาวหรือว่าไข่ต้มขยับราคาจากฟองละ 7-8 บาทอยู่ที่ฟองละ10 บาทแล้ว มาดูที่เชียงรายนะคะก็ปรับราคาใกล้เคียงกับที่เชียงใหม่แต่ว่าไข่ไก่เบอร์1เบอร์3แล้วก็เบอร์5พบว่าบางพื้นที่นั้นขาดตลาดที่หาดใหญ่กันบ้างค่ะลงไปใต้ที่สงขลานะคะตรวจสอบพบว่าร้านตัวแทนจำหน่ายไข่ไก่ใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นป้ายว่าไข่ไก่หมดสต็อกขณะที่เจ้าของร้านจำหน่ายไข่ไก่ในตลาดโก้งโค้งก็บอกว่า2 เดือนที่ผ่านมามีการปรับขึ้นราคาไข่ไก่มาตลอดเฉลี่ยสัปดาห์ละ5 บาทต่อแผงนะคะ มาดูที่โคราชค่ะนครราชสีมาราคาขายส่งไข่ไก่ปรับขึ้นอีกฟองละ 10-30 สตางค์ซึ่งผู้ประกอบการร้านขายส่งไข่ไก่ภายในตลาดย่าโมบอกว่าราคาไข่ไก่ปรับสูงขึ้นน่าจะมีสาเหตุมาจากช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนทำให้ไก่นั้นออกไข่น้อยลงไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคจนไข่ไก่เบอร์ใหญ่มีราคาแพงแล้วก็หายากประชาชนที่เลือกซื้อไข่ไก่ก็ต้องหันไปซื้อไข่เบอร์เล็กลงแทนอย่างไรก็ตามต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลควบคุมราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มให้ถูกลงนะคะเพื่อที่ผู้บริโภคจะได้ไม่ต้องแบกภาระที่สูงขึ้นค่ะ